现在很危险，要警告你，怎么不知道？
ก็สออะไรล่ะ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ locknas นะครับ ในเกม Minecraft P นะครับ locknas Survival ทุย Minecraft Pe Biomes Skyblock นะครับ จะใส่หูฟังไว้ทำไมเนี่ย โอเค ก็ตอนนี้ผมได้เล่นMinecraft 1.1.1 จุดอะไรวะ1 1จุดอะไรวะ1.1.3ใช่ไหมไอ้1.023นะครับ แล้วก็มี skin ใหม่นะครับ ซึ่งไป นั่งทำเองนะครับ คือลายเสื้อนี่แม่งคิดไม่ได้จริงๆนะ เอาเสื้อเขียวแม่งก็ดูแม่งกลมกลืนกันเกินไปครับ แล้วทำไมมันถึงเป็น skin ผู้หญิงนะครับ คือ ผมไม่นี่นะ ผมก็จะทำทรงผมทำ ponytail แต่แม่งไม่รู้จะทำยังไงนะครับทำไปทำมาแม่งเหมือนผู้หญิงนะ เอาไปทำผู้หญิงแม่งเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ แม่งโอเคนะโอเคนะ วันหลังว่างๆกะจะไปเปลี่ยนให้มันกลับเป็นให้มันดูเหมือนผู้ชายนะครับ คือแบบ ponytail สไตล์นักรบญี่ปุ่นเงี้ยหางม้าแม่ง โหปะละ โอเคนะ เสียงดังปะเนี่ย หมามันก็น่ากระตุก โอเคนะครับ 1.3 นี่ต้องขอคุณอะไรวะ เฮ้ยแล้วหมาแม่งนั่งทับเปิดไม่ได้เหรอ เฮ้ยดิกไอ โอยาบันออกมานะครับ ออกมาเอาเชี่ยทำไมมันไม่เชื่อฟังผมอะ อ้าว ผมไม่ใช่เจ้านายมันเหรอ โอยาบันอย่าพึ่ง โอยาบันไปไหน เพิ่มเสียงหน่อย เอาให้โอยาบัน ต้องทำยังไง โอยาบัน อ้าวชิบหายแล้ว โอยาบันผม เปิดไปแล้วกันนะครับ แม่งรู้สึกว่าแม่งบั๊กนะครับ โอยาบันแม่งมากระโดดทุ่มเตียงผมอีก โอเคนะครับ ผมเอาของเก็บไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าแม่ง ไม่งั้นแม่งของมาเข้าเกมมาแล้วชอบของหายนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหน ไม่รู้ว่าใครมันเอามันเข้ามา มีขวานเยอะเลยนะครับเอาไว้ตัดไม้ที่ part นี้เราจะมาสำเร็จ quest อีกสัก quest หนึ่งกันนะครับซึ่งผมจะเล่นอันนี้ให้จบก่อนนะครับตามที่เคยบอกไปนะครับ quest นั้นก็คือ quest จงต่อทางนะครับชื่อ quest นะครับ โอเคเอานี้มาครึ่งหนึ่ง เอามาต่อทาง ความจริงครับกับมือก็ได้นะ โอเคนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคได้มาเยอะนะครับ6-4 อันเลยโอเค จะไปต่อทางไปที่เกาะ monster กันนะครับเฮ้ย monster เกาะต่อไปแล้วนี่หว่านะครับลืมนะครับ ต่อไปใน part ที่แล้วใช่ไหมนะครับ โอเค ผมได้ทำทางแบบให้มันแบบกันตกไปแล้วนะครับแต่ monster อย่างไอ้โปเกมอนไม่ใช่อะไรวะ <coughs> อะไรวะไอ้พวกสัตว์ก็ยังตกได้อยู่ดีนะครับไอ้โอยาบันแม่งตามมานี่หว่า แต่มันไม่นั่งอ่ะมันเป็นยังเป็นของผมอยู่ใช่ไหม อ๋อนี่ไงเนี่ยนั่งแล้วเมื่อกี้ครับ โอยาบันกลับไปบ้าน เนี่ยบางทีก็นั่งบางทีก็ไม่นั่งนะครับ ไปกลับบ้านโอยาบันโอยาบันกลับบ้านเดินนำไปเลย ทำตัวเสียวนะเว้ยโอยาบันโอเค รอโอยาบันตามมานะครับโอยาบันนะครับไม่ได้ออกมาท่องเที่ยวนานแล้วนะโอยาบัน แต่แกก็จะไม่ได้ออกมาอีกตลอดกาล <coughs> โอเคนะครับ part ที่แล้วแม่งรู้สึกหัวร้อน <laughs> หัวร้อนนิดนึงนะครับเนื่องจากแม่ง lag นะครับ แต่รู้สึกว่าแม่งเริ่ม lag น้อยลงนะเพราะว่าแม่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค นั่งลงโอยาบันนั่งโอเคนะ นั่งได้สักทีนะเมื่อกี้เผลอไปตีมันทีหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเอาเนื้อมาให้นะ เนื้อซอมบี้อ่ะนะ โอเคเอาเนื้อวัวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเอาไปให้โอยาบันนะครับ ตอนนี้ภาคนี้มีความหิวแล้วนะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแถมมีการวิ่งด้วยนะครับ แหมไม่ได้เล่นภาคนี้มานานแล้วนะครับ แม่งติดปัญหา part packet อะไรไม่รู้นะครับต้องขอบคุณคุณทีทีติวเตอร์จริงๆนะครับ เดี๋ยวติดภาพไว้ให้นะครับถ้าเกิด ตัดต่อนะครับผมชอบลืมตัดต่ออะไรทุกทีเลยนะครับคลิปแม่งก็เยอะเกินนะครับ ตัดต่อหน่อยก็ดีนะแม่งคลิปก็ดองไว้ต้องหลายคลิปนะครับมีเวลาตัดต่อเยอะแยะนะครับ แต่ว่าแม่งไม่ทำเอาเชี่ยเอาชิบหายแล้วเน็ตอิน not response อีกโออุตส่าห์กำลังอัพคลิป แม่งก็อัพนานนะครับ ปิดเลย <coughs> เปิดใหม่ โพสโปรแกรม คืนค่าโอ้ยเชี่ยกดไม่ทัน คอมผมเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้นะผมไปโหลดรู้สึกว่าผมไปกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่เผลอไปเข้าเว็บโหลดเกมอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วแม่งแบบมันยาฮูแม่งยึดพื้นที่ผมอ่ะ เวลาผมเข้าเว็บไหนแม่งก็จะแบบปุ๊บเด้งเข้าเว็บยาฮูเฉยเลยส้นตีนนะครับผมเกลียดเว็บยาฮู นะครับ โอเคนะแป๊บหนึ่ง วิดีโออัพใหม่เลยอัพใหม่นะครับโชคดีอะที่แบบ YouTube ยังแบบมีอารัมอลัวให้นะครับแบบ บางทีคุณบางทีก็ ก็คือแบบถึงหลุดไปก็ยังพอมีแบบ มีการอัปโหลดอยู่นะครับเชี่ยทำไมมันไม่อัปโหลดอ่ะอ้าว ชิบหาย อ๋อแปลว่าอันนี้แปลว่าผมว่านั่นนะครับอัพคลิปเสร็จแล้วนะครับต้องรอ นะ ต้องรอนะครับแปลว่าอัพเสร็จแล้วนะ รอต่อไป โอเคนะครับ อันนี้อัพเสร็จแล้วเว้ย ปิดยกเลิกการอัปโหลดเพิ่มวิดีโอใหม่ คราวนี้เอาอะไรดี เอาผมไปอัดอันนี้มาเต็มเลยอะไอ map Minecraft อะนะครับ map กระโดดอะนะครับ ไอเซิร์ฟเวอร์ Warcraft อะนะครับ อัดมาเต็มเลยนะครับ โอเค UHC นี่ใครอยากเล่นกับผม part ต่อไปก็สามารถเม้นมาได้นะครับไม่รู้จะมีคนมาอยากเล่นกับผมหรือเปล่านะครับ แต่ความจริงนี่คือผมว่าคลิปนี้น่าจะลงประมาณปลายเดือนกุมภาเลยมั้งนะครับเพราะผมดองคลิปไปเยอะโคตรนะครับดองคลิปกระโดดอ่ะคือผมเล่นจนจบไปแล้วอ่ะ จบไปนานแล้วด้วยนะครับ แต่คลิปอาจจะยังไม่ลงด้วยซ้ำอ่ะตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยนะครับ ยังไม่ลง part แรกด้วยซ้ำนะครับ แต่ไอเกมนี้อาจจะออกมาก่อนที่จะดูไอ้นั่นจบก็ได้นะครับก่อนที่จะดูไอ้อะไรวะไอ เซิร์ฟเวอร์ Warcraft นะครับเพราะว่าผมจะอัพสลับกันไปนะครับ อัพอย่างเดียวไปเลยก็แบบมันก็เกินไปนะครับนะ เผื่อใครงงว่าเอ้ย intro หน้าคลิปคืออะไรนะครับมันคือแบบ ผมไปเข้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งนะมันชื่อว่ากลุ่มอะไรวะ กลุ่มลืมชื่ออะไร Caster Gamer Lost วะนะครับสร้างโดยคุณ Extra Gamer นะครับ ก็นะครับผมแบบคือ ผมแบบเป็นสายที่แบบคือชอบแบบไปร่วมกลุ่มกับใครเขาอะคือแบบ อยากจะแบบ หา <laughs> แบบ คือแบบอยากจะหาเพื่อนนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่คือความจริงผมอยากจะอัดคลิปให้มันดูแบบไม่น่าเบื่อกว่านี้นะครับแม่ง แต่ก็นะบางทีเรื่องบางเรื่องคุณก็แบบไม่รู้เรื่องมั้งเนาะถ้าเกิดคนมาใหม่นะ นะ คือแบบคนมาใหม่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันคือไอ้เช่นี่มันพูดอะไรวะ กลุ่มเตี้ยอะไรมันนะครับโอ้ยแหลก redstone ตรงนี้ผมไม่ขุดนะ โอเคแถวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไปเราไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เราจะเอาเกาะให้ครบนะครับ part นี้โอเคเกาะเมซ่าตรงนู้นนะครับ แล้วต่อจากเกาะนี้ไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าต่อจากไอ้ อะไรวะตรงสัตว์หรือแม่งสัตว์เดินไปนะครับ ไอ้เรื่องที่ครอบเดี๋ยวผมมาทำที่หลังนะ ผมว่าเกาะนี้ต้องมีแร่เยอะแน่เลยเดี๋ยวหลังไมค์มาขุดนะครับ เพราะว่า part นี้ผมตั้งใจจะต่อทางนะครับ จะต่อทางเพื่อที่จะสะสมเกาะให้ครบนะครับเผื่อใครแบบมาดูใหม่แล้วก็งงนะครับเอ้ยต่อทางอะไรกันนะครับ ต่อทางเอ้ยนี่เล่นอะไรกันนี่ครับ ก็สามารถไปดู part แรกได้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมเล่าอะไรให้ฟังเอ้ยเล่าเรื่องราวของอันนี้ให้ฟังนะครับย้อนเวลาเป็น map ที่จะมี biome นะครับ biome เล็กๆนะเป็น แบบ skyblock นะครับ เนี่ย อยู่ทั้งหมดกี่ biome ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง เขาก็มี quest ให้เรานะครับ สามารถดู quest ได้ใต้คลิปนะผมก็ทำสำเร็จไป 3-4 quest แล้วนะ3 quest ใช่ไหม3นะครับ ตอนนี้ผมเหลือทั้งหมด2 quest มั้งนะครับที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ นั่นก็คือ quest ทำฟาร์ม monster แล้วก็ quest ต่อทางให้ครบนะครับ คือแบบสร้างทางให้ครบอะนะ แบบนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่จบสักทีนะครับ ผมก็เลยต้องมาต่อให้จบนะครับ เนื่องจากผมชอบเป็นคนที่แบบอยากเล่นอะไรก็เล่นนะครับ แต่ว่าก็เผลอดองซีรีส์บางเรื่องไปนะครับ ก็กลับมาเล่นนะครับ ก็นะ คือที่ดองไปก็เพราะว่าแม่ง ติดมินิเกมมากนะครับเคตอนนี้ผมมาถึง map อันนี้แล้วนะครับ map อันนี้ map อะไร map Mesa ครับโอเค ก็ไม่สำรวจอะไรมากไอ้เชี่ยโหตกหมดเลยอะช่างมันนะครับปลูกไว้ใหม่ก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้ก็แบบก็นะครับ ก็ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ ผมจะ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดก็ถึงเกาะนี้แล้วนะครับ กดชิปไปด้วย กดวิ่งไปวิ่ง มันเอียงทางยังไงไม่รู้นะครับ เอ้ย ย่องดีกว่านะครับ คุ้มกว่าเยอะนะครับ ซูโรติดี ผมว่าเดินเดินก็ดีนะ เดินก็ดีจริงๆอ่ะ ว้า วิ่ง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 ไปไปไป คุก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 มีไว้แหกจะแหกคุก ทะลวงออกไปอนิเมะเมื่อซีซั่น นานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่จังไรดีครับ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ดีนะครับ คือแบบมันเนื้อเรื่องมันดีอ่ะ เป็นการแหกคุกที่แบบดูสมจริงมากนะครับ วิ่ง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  โอเคนะครับ โอเคฟืบเอาวิ่งอะไรเนี่ย ปุ๊บปุ๊บไปต่อทางใหม่ไปนอนนะครับ ตอนนี้ผมจะไปนอน โอ้ยปวดแขนมากตอนนี้โหมด easy นะครับ ดีนะครับที่มีโหมดใหม่ๆ part หน้าผมก็จะนั่นนะจะ ฟาร์มนะครับโอเคสำรวจเกาะทุกเกาะนี่ก็ถือว่าสำรวจนะแค่เดินผ่านแม่ง เกาะแม่งก็เล็กนิดเดียวอ่ะสำรวจอะไรเยอะแยะนะครับโอเคมี15ไม้ โอ้ยปวดแขนโคตรเลยครับเนี่ยมานั่งเล่นนะครับ โอเคโอยาบันยังอยู่ไหมอยู่ข้างบนนะโอเคนะ ชั้นบนผมไม่ทำอะไรหรอกนะเอาไอ้สวยๆแค่นั้นแหละ ต่อไปที่จะตรวจสอบก็คือเกาะข้างหลังนี้นะครับป่ะ part หน้าผมก็ไม่เอาทางมาต่อครับขี้เกียจแล้วนะครับ จะสร้างฟาร์มเลยนะครับนะ part หน้าเอาไม้มาสร้างนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บผมอาจจะรีบๆเล่นให้มันจบๆนะ part สำหรับซีรีส์นี้นะครับ มุ่งทำ quest นะครับ หลักไม่ยุ่งมุ่งทำ quest นะครับ อย่างหลังที่ part แรกๆแม่ง แบบอะไรวะ ทะเลถลายมานานครับนะครับ part นี้เรามามุ่งทำ quest ดีกว่านะครับ ผมมีเวลาถึงแค่เที่ยงคืนนะครับที่สามารถเล่นเกมได้นะครับ จากสัก2คลิปนะครับแล้วก็ไปดูการ์ตูนอะไรตามอัธยาศัย ของผมนะครับโอเค เผาเลยครับผม ไม้ jungle นี่ว่า เดี๋ยวว่างๆจะมาตัดนะครับตัดต้นเนี่ยนะครับ จะเอาไปทำอะไรวะทำกับดักนะครับ โอเค ถือว่าสำรวจเสร็จแล้วนะครับว่ามีต้นไม้2ต้นนะครับจบนะครับ ต่อไป biome Blue Fade Forest นะครับป่ะ ให้เราต้องไปที่ตรงต้นไม้นู้นนะครับผมยังไม่ตัดนะครับผมจะไม่ตัดนะครับ ซีรีส์นี้แม่งดูง่ายจังเนาะ คือมันดูน่าเบื่อมากนะครับคลิปนี้ สำรวจจะให้สำรวจอะไรแม่งมีแค่นั้นนะครับ ผมจะไปเล่น map อื่นๆแล้ว นะครับอยากให้เล่น map อะไรสามารถโพสต์เมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ จะเป็น minecraft PE หรือ Minecraft ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็มีปัญหาเรื่องเสียงไม่ตรงกับภาพหน่อยหนึ่งนะครับแม่ง คือมันก็อัดพร้อมกันเอาไว้แม่งยังไงวะทำไมเสียงถึงมันถึงไม่ตรงกับภาพผมก็งงกับตัวเองนะครับ แต่ก็นะครับมันก็ไม่มีคนมาแจ้งเลยนะครับว่าเสียงไม่ตรงกับภาพนะครับ หรือเสียงไม่ตรงกับภาพนะคะหรือเสียงไม่ตรงกับภาพนะครับผมหรือเสียงไม่ตรงกับภาพ นะอะไรดีนะจ๊ะนะครับไม่มีเลยนะครับ โอ้ยนี่มัน5 ทุ่มแล้วชิบหายชิบหายยังไม่ได้อาบน้ำเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย no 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 บ่นไปต่อไปนะครับ สำหรับผู้ชมใหม่นะครับก็ติดตามชมติดตาม subscribe ไว้ด้วยนะครับ sub ช่องนี้ก็เป็นช่อง cast เกม <coughs> ที่เล่นเกมนะครับนั่นแหละนะครับ เล่นส่วนใหญ่เดี๋ยวผมขอดูคลิปตัวเองก่อนนะครับส่วนใหญ่แม่ง Minecraft ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แต่ก็มีเล่นเกมอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่น Terraria หรือโปเกมอนนะครับหรือว่าSword of Solan นะครับหรือว่านั่นก็ ส่วนใหญ่แม่ง Minecraft ทั้งนั้นเลยนี่หว่านะครับมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่อัด Minecraft เลยนะครับ แล้วก็กลับมาอัดอีกแล้วนะครับโอเค ครบยังเนี่ยครบยังนะครับตรงนี้ผมต่อถือว่ามาถึงแล้วนะตรงนี้มีเห็ดมีต้นไม้สีแดงต้นไม้ dark oak อยู่3ต้นนะครับโอเคครบแล้วนะครับ ไม่แล้วไม่แล้วเพราะยังไงผมก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องสำรวจแล้วเนาะเพราะมันไม่มี quest อะไรที่แบบต้องให้สำรวจที่ให้มีแค่ quest ที่ให้สำรวจเกาะอื่นนะไม่มี quest ที่แบบ จงไปสำรวจแล้วก็หาต้นไม้ทั้งต้นแล้วมาทำฟาร์มต้นไม้ทั้งหมดนะครับอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ หาต้นไม้ทุกต้นนะโอเคเราไป ตรงนั่นกันนะครับ biome ต้นไม้ใหญ่นะไม่ใช่ biome สิอะไรวะฟาร์มไอ ต้นไม้ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่า เส้นทางไปถึงต้นไม้ใหญ่ใช่หรือเปล่า มีทรายเล็กๆด้วยนะครับ เส้นทางแห่งต้นไม้ใหญ่เราไปกันเถอะนะครับ ไปกันเลยเส้นทางแห่งต้นไม้ใหญ่ โอ้ย เอื้อเอื้อ เฮ้ยเชี่ยเผื่อต่ออะไรตลอดเลย เรากดชิปด้วยได้นี่หว่านะครับลืมไปเลย เพราะภาคนี้มัน 0.13 ได้แล้วนะ เพื่อแบบใครอยากชวนผมเข้าเซิร์ฟอะไรเงี้ยก็ไปได้เลยนะ นะครับผมก็ไม่ได้ดังอะไรหรอกนะครับเดี๋ยว400 sub จะทำคลิปฉลองแล้วแม่งไม่ไหวแล้วนะครับ sub แม่งก็ไม่เพิ่มขึ้นสักทีนะครับ400 sub ฉลองเลยเนี่ย แม่งหวังมานานแล้ว400 sub นะครับก็หวังกันไปตำรวจไม่จับ สมหวังนะครับ สมหวังนะครับ เพลงแม่งเอ้ยเชี่ยอูไม่ไอ้ทำไมกดชิปแล้วมันตกวะฟักยูลาพิษกลัวหายเย้ย แม่จ๋า แม่ แม่แม่ลาพิษไม่เป็นไรไม่มี quest ให้ทำละอะไรเกี่ยวกับลาพิษใช่ไหม ถ้ามีเดี๋ยวเสกออกมาเลยเนี่ยนะครับแม่งไม่งั้นแม่งเล่นต่อไม่ได้นะครับ มาเอาหินมา ยังไงผมต้องไปต่อทางให้สิ้นสุดให้ได้นะครับ ดูดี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 ดีดูดีดีเอาหินมาก้อนหนึ่งเนี่ยนะจะต่อทางให้สุด ไปเลยอ้วก มันคือเกาะสุดท้ายแล้วใช่หรือเปล่าวะน่าใช่นะครับ น่าจะใช่นะครับการผจญภัยทั้งหมดทั้งทุกเกาะนะครับเราต้องไปผจญภัยให้ครบให้ได้นะครับ ด้วยเกียรติของข้าข้าขอสัญญาว่าข้อหนึ่ง ข้าจะผจญภัยทุกเกาะ ให้จงได้ข้อสองข้าจะไม่ตายเด็ดขาด จริงเหรอ โอเค โอ้มีพรมมาทำอะไรเนี่ยนี่คืออะไรบอกวอสเหรอ ไม่จำเป็น ทรายเอาไปต่อทางดีไหมอุ้ย sandstone block แล้วกันเอาไปสัก3ก้อนนะครับ ต้องการแค่ไปเหยียบที่นั่นนะครับแล้วมันจะถือว่าคลิปนี้จบทันทีนะครับแม่งเพราะมันเป็นความปรารถนานะครับเพียงอย่างเดียว โอเค ใครอยากให้ผม cast เกมอะไรแบบก็ได้นะเอาแบบแปลกๆเลยนะคือแบบอยากเล่นเกมอะไรมากเลยอ่ะ โอเคนะครับคลิปที่ผมบอกไปตะกี้นี่อัพเสร็จแล้วนะครับมันเป็น ถ้าเกิดคลิปอยู่ในการประมวลผลนะครับไม่ว่าคุณจะออกไปที่ไหน หรือคุณปิดเครื่องไปนะครับอยู่อีกไม่กี่นาทีมันก็จะมานะครับ คือถ้าประมวลผลแล้วคุณก็แบบปิดไปเลยนะครับปิดช่องปิดหน้าการอัปโหลดไปเลยนะครับ เพราะมันสำเร็จแล้วนะครับประมวลผลหยุดแล้วนะครับ โอเคมาถึงแล้ว เฮ้ยนี่มันต้นไม้ต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับโอเค การสำรวจเสร็จสิ้นมันคือต้นไม้ใหญ่นะครับอ๋อการสำรวจเสร็จสิ้นแล้วเว้ยเย้ โอเคครับ โอเคมาเรามาดูตัวเองนะครับ ตืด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  แม่งผลที่เทียวหายากมากนะครับ โอเค ก็ part นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ จบโคตรง่ายเลย ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ กับผมก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้เย้ ตึ๊ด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 สำหรับผู้ชมใหม่นะครับก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยครับผู้ชมเก่าก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในอ่าวเชียบหาย ช่วงนี้ผมก็อยู่ในช่วงว่างนะครับไม่ใช่ว่างอะไรหรอกไม่ใช่ว่างนะ อยู่ในช่วงอยากเล่นเกมใหม่ๆนะครับคือเล่นแต่ Minecraft แล้วก็เบื่อนะครับอยากแบบ Minecraft ก็ได้นะ ผมรับนะครับ นะครับ นี่ยืนตรงนี้ นะครับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนตื้อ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 
อ้าวไม่ลงอ่ะ อุ้ยลงแล้ว
เราถือนาฬิกา
เราก็ถืออยู่ มัน
มาทีมเรามา locknas มา เจอกันพอดี locknas มา
มันเล่นยังไงวะเนี่ย
ทีมอยู่ไหนวะเร็วมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ เฮ้ยหาทีมก่อน เร็วทีมเราไปไหนหมด มีสักคนไหม มา locknas เราไปตามตาของเรา locknas มายัง สัตว์เลยกูไอ้เหี้ย อ้าวเหี้ยมันทุบได้เหรอ มันให้ทำเล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยเก็บดอกไม้ก็ได้
น่าจะเหมือนสร้างบ้านเลยแล้วเอาไปไฟกัน
อ๋อมาเลยมันจะไฟกับกู มาทีมเราอยู่ไหนเนี่ย
สปีดยูทีเลย
พิมพ์สามดิพิมพ์สามดิ ใครทีมผมอ่ะ
สามพิมพ์แล้ว
อยู่พิกัดอะไร
พิกัด x
อ้าว locknas หาย
300 Z 300
Z 300แป๊บนึง X 3 Z 300 Z Z X Y Z Z 300โอ้โหไอสัตว์แม่งโคตรไกลตามมานี่ locknas ตามมา
เฮ้ย Z 259 X -255
205 255แป๊บนึงมาตามมา locknas Z ลบเท่าไหร่นะ
Z แป๊บนึง Z -295
โอ้โห
259
สัตว์มึงจะโหดไปไหน